ในที่สุดก็ถึงเวลาประกาศแล้วนะครับ กับตำแหน่งเซมบัสึประจำศักราชดวงดาวปี ศูนย์ศูนย์สี่แปด งั้นก็ขอประกาศเลยนะครับ
未来があるなら背を向けられない。友よ覚えているかい、あの日誓い合ったこの場所、季節の花が咲く。主な
อันดับที่สิบคือเคนคิวเซรุ่นที่เจ็ดสิบห้า คิจิดะมิโมริ
คิชิดะมิโมริค่ะ ตัวฉันเองไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะได้ยืนอยู่บนที่แห่งนี้ ฉันใช้เวลาอยู่นานมาก แต่ก็ยังไม่ได้รับสืบทอดชื่อ ถ้าบอกว่าไม่เสียใจเลย ก็คงจะเป็นการโกหกค่ะ แต่ว่าฉันยังมีเพื่อนอยู่เคียงข้างเสมอค่ะ
มิโมริ
ฉันน่ะ ฉันแสดงอารมณ์ออกมาไม่เก่ง ก็เลยได้แต่เก็บความหม่นหมองเอาไว้ แต่เพราะว่ายังมีเพื่อนที่เสียใจมากกว่าฉัน ร้องไห้และโกรธเคืองแทนฉัน ดังนั้นแล้วฉันจึงมาถึงจุดนี้ได้โดยไม่ท้อค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก ฉันต่างหากที่ถูกช่วยเพราะมีมิโมริคอยยิ้มอยู่ข้างๆ และคอยค้ำจุนฉันมาโดยตลอด ฉันถึงมาได้จนถึงตอนนี้
ถึงจะไม่ได้รับสืบทอดชื่อ แต่ก็ได้รับเลือกเป็นเซมบัสึแบบนี้ ฉัน ฉันน่ะมีความสุขมากๆเลยค่ะ
มิโมริ
พวกเราเชียร์เธอนะ
โซโซ
แต่ว่าฉันยังมีสัญญาที่ให้ไว้กับเพื่อนอยู่ค่ะ คานาตะ การเลือกตั้งนะยังเป็นแค่ด่านแรกเองนะ เรามาได้รับสืบทอดชื่อให้พร้อมกันเร็วขึ้นอีกวันหนึ่งเถอะ
<laughs> มิโมริจากเบื้องบนสินะ
รู้สึก อายยังไงไม่รู้สิ ยูกะ ก็ฉันพูดว่าจะไม่เข้าเซมบัสึและยอมแพ้ไปตั้งแต่แรก แต่คุณมิโมริน่ะ
ยังไม่รู้หรอกนะ การเลือกตั้งนะทุกคนได้รับโอกาสเท่าเทียมกันนั่นแหละ
ไม่รู้จริงๆ นั่นแหละนะ
อืม นั่นสินะ เราไม่รู้เลย
สุดยอดจริงๆคุณมิโมริ
แล้ว จิเอริล่ะ
ถ้าหากฉันถูกเลือกเป็น member เซมบัสึ
จะเลิกเป็นซีโร่ซีโร่งั้นเหรอ
ค่ะ ถ้าฉันยังอยู่ซีโร่ซีโร่ต่อไป จะทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่บอกว่าจะเลิกให้เร็วกว่านี้ล่ะฮะ
เอ๊ะ
เธอติดอันดับกำลังดีในผลคะแนนด่วนนะ คะแนนเสียงแต่ละเสียงนั้นใส่ความรู้สึกของบรรดาแฟนๆที่มีต่อเธอ เธอกำลังเหยียบย่ำความรู้สึกเหล่านั้นนะ
คะแนนพวกนั้น ไม่ได้มาจากความสามารถของฉัน เป็นเพราะมีโซดีแอคเข้ามาเกี่ยวข้อง ทุกคนกำลังโดนหลอกค่ะ ที่ฉันได้รับเลือก เป็นเพราะพ่อต่างหากแล้วค่ะ
ถ้าได้รับเลือกให้เป็นเซมบัสึก็จะมีการกล่าวขอบคุณบนเวทีอยู่นะ จะพูดอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ member ฉันไม่สามารถพูดอะไรได้ แต่ถ้าตั้งใจจะเลิกจริงๆก็บอกกับแฟนๆด้วยปากของตัวเองเถอะ
ถ้าถูกเลือก ก็ต้องพูดออกมา ต้องพูดที่นี่
ต่อไปจะประกาศอันดับที่เก้าครับ
ตอนที่สิบเจ็ด
อันดับเก้าคือ มิยาสวะซาเอะรุ่นที่สิบ
ฮะ ซาเอะ ทุกคนคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สำเร็จแล้ว
เดี๋ยวสิเมงูเอ้ย
แย่แล้ว
เออ
คุณเมงูมิท่าทางดีใจนะ
ฉันเองก็โหวตให้โซนาตี้ไปสิบใบนะคะ
หา โซนาตะก็โหวตโซนาตะเองด้วยล่ะ
นี่ทั้งสองคนเนี่ย member มาโหวตให้กันเองก็ไม่มีความหมายนะสิ
โซนาตะโหวตให้ตัวเองละฮะ
เฮ้ยภาพมาสักทีแซ่เฮ้ยในรายการเลือกตั้งอาจจะได้เห็นยูกะออกทีวีแล้วแท้ๆหรือเดี๋ยวจะส่งเครื่องรบกวนมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ว่าทีวีบ้านเรามันพังไปแล้วหรอกเหรอคะ
อะอะเหรอ
พ่อครับรีบซ้อมเร็วๆเถอะครับเร็ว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 
อะอะ
นี่ค่ะขอโทษที่ให้รอนะคะ
เชื่อมือพ่อได้เลย
ขอโทษนะคะคุณโมโตมิยะอุตส่าห์มาดูการถ่ายทอดที่บ้านของเราแท้ๆเลย
อ๋อไม่หรอกค่ะทางนี้ต่างหากที่มารบกวนขอโทษด้วยนะคะ สามีก็ยังทำงานอยู่ จะให้ดูคนเดียวก็เครียดนะคะ
<laughs> เข้าใจค่ะ แหมก็คราวนี้มันยังยากเกินไปสำหรับลูกของพวกเรานี่คะ
ค่ะ แต่ เด็กคนนั้นไม่ถูกกับการชิงดีชิงเด่นนะคะ
ทุกคนดูทรมานจัง ไม่เอานะ น่ากลัวจัง
อันดับที่แปด อิตาโนะโทโมมิรุ่นที่สิบเอ็ด
ว้าวพี่โทโมจิทำไมถูกประกาศเร็วจัง
ทั้งที่ในผลคะแนนดิบได้ตั้งที่สามนี่นา
ไม่จริงมั้ง
ทำไมอ่ะ
เออใช่
โทโมจิน
ยังไงอ่ะ
เออ
อิตาโนะโทโมมิรุ่นที่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้ยไม่จริงอ่ะ
ไม่จริง
ฉันเองก็เพิ่งเคยเข้าร่วมการเลือกตั้งค่ะ การเลือกตั้งครั้งก่อนพี่สาวของฉัน อิตาโนะโทโมมิรุ่นที่สิบเป็นคนเข้าร่วมค่ะลูกสาวของบ้านอิตาโนะจะต้องรับการออดิชั่นของ เอ เค บี ซีโร่ซีโร่โฟร์ตี้เอท ทุกคน <laughs> ในตอนที่ฉันเรียนอยู่ ฉันก็มองการเลือกตั้งนี้จากที่นั่งผู้ชมเหมือนกัน และพี่เองก็ได้อันดับที่แปด เหมือนกับฉันตอนนี้ที่ตกอันดับลงมาจากผลคะแนนดิบอย่างมากเลย พี่น่ะเขายิ้มพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้า แต่ว่า แฟนๆของพี่ก็ร้องไห้อยู่ด้วย อย่างกับร้องไห้ในส่วนของพี่ด้วยเลยละค่ะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันอิจฉาพี่ และฉันเองก็ได้เข้ามาเป็นซีโร่ซีโร่และอยากให้ทุกคนรักฉันแบบนี้บ้าง พอมองเห็นที่นั่งผู้ชมแบบนี้แล้ว มันเหมือนกับช่วงเวลาของพี่ในวันนั้นเลยละค่ะที่มองเห็นเราคนที่ร้องไห้เพื่อฉัน ครั้งหน้าฉันอยากจะเห็นน้ำตาที่แสดงถึงความดีใจของทุกคนไม่ใช่น้ำตาจากความเศร้าโศก อิตาโนะโทโมมิรุ่นสิบเอ็ด จะพยายามให้มากขึ้นกว่านี้อีกนะคะ <laughs> ฉันที่ได้อันดับเดียวกับพี่ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยล่ะค่ะขอบคุณนะคะทุกคน
โทโมจิน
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 คุณโทโมจิที่เยือกเย็นอยู่เสมอถึงกับ
เขาร้องไห้อยู่
แกเธอได้เข้าเป็นเซมสึให้ได้เลยใครดูหวังเอาไว้ได้เลยนะ
การเลือกตั้งผมจะพยายามช่วยนะ
เพราะพวกเรา ได้รับความรักจากแฟนทุกคนดังนั้นถึงยังสู้ต่อไปได้
อิจฉาจังนะ ฮะ ถ้าได้ยืนอยู่บนเวทีนั้น ก็จะตอบรับความรักของแฟนทุกคนได้สินะ
อืม ฉันเองสักวัน ก็อยากจะพูดขอบคุณบนเวทีนั้นเหมือนกัน
จริงสิ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราคนเดียวจะทำได้แต่เพราะพยายามด้วยกันกับทุกคนที่รักเราถึงทำได้ต่างหาก นี่แหละ คือการเลือกตั้ง
อันดับที่เจ็ด โคจิมะฮารุนะรุ่นที่แปด
เอ๊ะ เออก็ต้องขอบคุณทุกคน ที่ลงคะแนนให้นะคะ เออคือเนียงเนียงคิดว่าถ้าทุกคนตื่นเต้นกับการเลือกตั้งที่ห่างหายไปนานก็คงจะดีนะคะในผลคะแนนด่วน ที่ฉันได้รับฉันอยู่ในอันดับห้ามันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากเลยค่ะแต่วันนี้อยู่ในอันดับเจ็ดนี่ฉันรู้สึกว่าอันดับมันกำลังพอดีเลยนะแล้วก็โล่งใจค่ะ
ฮะ
โอ้
ย
อะ
อ้าว
อ้าว
เนียง
เนียงเนียง
ยังเจ็บใจมาก
คุณโคจิฮารุ
ไม่คิดเลยว่าสถานที่แห่งนี้จะทำให้คุณโคจิฮารุที่ร่าเริงอยู่เสมอคนนั้นร้องไห้ และพูดออกมาตรงๆว่าเจ็บใจที่ถึงขนาดนี้การเลือกตั้งนี่สุดยอดเลย
ปีหน้านี่แหละ ปีหน้าฉันจะเอาจริงกว่านี้ และพยายามให้มากกว่านี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะ การเลือกตั้งเนี่ย ยอดเยี่ยมจริงๆเป็นเพราะคุณพ่อ ทำให้แฟนของฉันเพิ่มมากขึ้น แต่ฉันกลับยอมรับมันไม่ได้ คะแนนพวกนั้นไม่ได้มาจากความสามารถของฉัน เป็นเพราะมีโซดีแอคเข้ามาเกี่ยวข้องทุกคนกำลังโดนหลอกค่ะ ไม่ได้มาจากความสามารถของฉันเหรอเป็นเพราะคุณพ่อต่างหากเหรอ ยังจะพูดแบบนั้นได้อีกเหรอ ทุกคน คะแนนที่โหวตให้ฉัน ไม่ว่าจะมาจากวิธีไหน พวกเขาก็ชอบฉันไปแล้ว มาจากคนที่รักฉัน
ต่อเลยนะครับ ประกาศอันดับที่หก
จิริเป็นอะไรไป
ทั้งที่ ทั้งที่ที่นี่เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมเป็นที่ที่วิเศษขนาดนี้
เอ๊ะ
ฉันจะ จบการศึกษาได้ยังไง
เอ๊ะ เอ๊ะจบการศึกษาเหรอจิริ
อันดับที่หก เคนคิวเซรุ่นที่เจ็ดสิบเจ็ด โคโนะจิเอริ
จิเอริเร็วๆสิ
จิเอริ
เจริจังไหวหรือเปล่า
จิเอริท่าทางแย่ๆนะ เวทีของการเลือกตั้งที่ผ่านมามี member หลายคนที่หวั่นไหวมากจนหายใจเร็วเกินไปค่ะ แต่ว่า
ไม่จริงนะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจิเอริคนนั้นจะหวั่นไหวขนาดนี้
เออเจริจังยืนคนเดียวไหวไหม งั้นก็พยายามเข้าล่ะ
เข่งเข่งเข่งคิวเซรุ่นที่เจ็ดสิบเจ็ด โซโนโซโนจิเอริกา เราต้องพูดเราต้องพูดออกมาให้ได้
ให้ฉันได้ดูการตัดสินใจของเธอหน่อยนะ
ฉันฉันอะ คือคือว่าฉันฉันอะ
เฮ้ย
จริงๆแล้วฉันอะ อยากจะบอกทุกคนว่า รักที่สุดเลยค่ะ
จิเอริ
ฉันฉัน ในฐานะ Member เอ เค บี ศูนย์ ศูนย์ สี่แปด จากนี้ไป ฉันอยากจะ อยากจะวิ่งไปกับทุกคนที่ฉันรักค่ะ
ฉันเองก็รักเธอนะ
รักที่สุดเหรอ
ยอดเลย
รู้สึกแขนตรงผิดกับตอนพิพากษา เอ เค บี ลิบลับเลย
จีเอริเนี่ยเป็นความเพี้ยนเพี้ยนเหรอ แต่ เธอก็บอกความรู้สึกได้ดีมากเลยนะ
วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
จีเอริ จีเอริเจิดจ้ามากเลยแล้วก็อยู่ไกลเหลือเกิน
เจริเองก็มีส่วนที่น่ารักอยู่เหมือนกันนี่นะ
จบลงแบบนี้ก็ดีนะ
อันดับที่ห้า วาตานาเบะมายุไททรี
สำหรับกำลังใจจากทุกคนมายุยุขอบคุณมากค่ะ
อันดับที่สี่ คาชิวากิยูกิรุ่นที่หก
ฉันตั้งเป้าว่าจะอยู่จุดสูงสุดของการเป็นไอดอลค่ะ จะทำให้หลงเลยนะคะ
โอ้ยหลงไปแล้วครับใช่ครับ
มาถึงตอนนี้แล้วการที่พวกเราจะถูกขานชื่อเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
แต่ก็ยอดมากเลยนะที่มีเคนคิวเซถูกเลือกตั้งสองคนเนี่ย
อืม ยอดจริงๆนั่นแหละ แต่ว่านะ
แปลกจังนะ รู้สึกเย็นปลายเท้าจัง แอร์แรงเกินไปหรือเปล่านะ
อันดับที่สาม อากิโมโตะซายากะรุ่นที่สิบ
ขอบคุณทุกคนนะ
<laughs> ฉันซาบซึ้งมาก ๆ เลยค่ะ
เสียงก็ด้วย ไม่ค่อยได้ยินเลย มองไม่ค่อยเห็น จิเอริเลยด้วย
เอาละ member เซบัสึเหลืออีกแค่สองคนแล้วนะครับ จะประกาศแล้วครับ อันดับสองได้แก่ ผู้ได้รับคะแนนเสียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบแปด คะแนน ทากาชิมินามิรุ่นที่ห้า
โอ้ยไม่นะ
ที่สอง
โอ้ยอะไรกันเนี่ยไม่ได้ที่สอง
ครับทากามินะเชิญขึ้นมาเลย
ทากาฮาชิมินามิรุ่นที่ห้าค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้ ตอบคำถามในใจฉันได้หนึ่งเรื่องค่ะ ผู้ที่ได้รับสืบทอดชื่อ ทากาฮาชิมินามินั้นได้ทำหน้าที่เป็นกัปตันให้กับซีโร่ซีโร่มาทุกรุ่น ฉันเองในฐานะกัปตัน ก็ตั้งใจจะคอยช่วยเหลือ member ค่ะ แต่กลับไม่ใช่แบบนั้น คนที่ถูกช่วยเหลืออาจจะเป็นตัวฉันมากกว่าก็ได้นะคะ วันนี้ฉันมีคนที่เป็นทั้งคู่แข่งแล้วก็เพื่อนในเวลาเดียวกัน
คุณทากามินะ
เป็นเพราะว่าเพื่อนๆน่ะทำให้ฉันมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะคะ ฉันมีรุ่นน้องที่รอคอยให้ความสำเร็จของพวกเธอเบ่งบาน ฉันจะไม่ลืมเหล่าคู่แข่งที่ผลิบานอย่างภาคภูมิใจไปพร้อมกัน และเหล่าแฟนๆที่คอยเฝ้าดูการแสดงของพวกฉันตลอดมา ทั้งหมดนี้ คือเพื่อนที่คอยช่วยเหลือฉันนะคะ จากนี้ไปก็ขอฝาก เอ เค บี ซีโร่ซีโร่โฟร์ตี้เอท ต่อไปด้วยนะคะ
เย้โอ้โห เท่ที่สุดเลย
เท่มากเลยค่ะ คุณทากามินะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็เป็นดวงดาวที่สว่างไสวของฉันเสมอมา
พี่จ๋าน้ำมูกไหลแล้วนะ
เอาละครับใกล้แล้วกับการประกาศอันดับที่หนึ่งของการเลือกตั้งครับ ซิงเกิลเซบัสึของปีศักราชดวงดาวที่ ศูนย์ศูนย์สี่แปด คนที่ได้อันดับหนึ่งก็คือ โอชิบะยูโกะรุ่นที่เก้า
คุณยูโกะ
ยูโกจังยินดีด้วยสำหรับที่หนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
งั้นก็กล่าวทักทายทุกคนหน่อยสิครับ
โอชิบะยูโกะรุ่นที่เก้าค่ะ ที่หนึ่งนี่ เป็นอันดับที่รับรู้ได้ถึงความรักจากทุกคนว่ามีมากมายขนาดไหนเลยล่ะค่ะ ฉันมีความสุขจริงๆไม่ว่าเมื่อไหร่ฉันก็อยากจะจมอยู่กับความสุขความยินดีนี้ค่ะ
ยูโกะยูโกะยูโกะ ยูโกะ ยูโกะ
แต่ว่า สิ่งที่ฉันอยากได้จริงๆก็คือ จุดสูงสุดที่ยังอยู่ต่อจากนี้ไปค่ะ ไม่ว่าตอนนี้หรือเมื่อก่อนก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะคู่แข่งของฉันก็คืออาจังคุณมาเอดะอาสโกะรุ่นที่สิบสามค่ะ
ยูโกะ
การได้เป็นที่หนึ่งและเป็น center ของซิงเกิลต่อไปมันยังไม่พอหรอกนะคะ ฉันจะยังมุ่งหน้าในฐานะ center และจะเปล่งประกายให้มากกว่านี้เพื่อจะเป็น center โนวาผู้ไม่มีใครมาแทรกแซงได้ค่ะ ฉันจะเป็น center โนวาที่เปล่งประกายให้รุนแรงยิ่งกว่าอาจังรุ่นที่สิบสามค่ะ และ ถึงจะได้เป็น center โนวา ฉันก็จะไม่หายไปค่ะ ฮะ กรุณาตามฉันมาด้วยเถอะค่ะ เพื่อที่จะให้ทุกคน ได้เห็นสุดยอด center โนวาที่จระแสงในหมู่ดาวค่ะ
คุณยูโกะเท่จังนะ นางิสะ นางิสะ นางิสะนี่
<laughs> เธอกระตุ้นทุกคนให้เลยนะเนี่ย อ้าวซึบาสะ
อาจัง ขอร้องล่ะ ช่วยปกป้องเด็กพวกนี้ด้วยเถอะ
Member ที่อยู่บนที่นั่ง standby กำลังเดินออกไปแล้วนะครับ ทุกคนช่วยปรบมือส่งพวกเธอด้วยความรักด้วยครับ
ฉันเอง ก็อยากจะยืนอยู่ตรงนั้น ไม่สิ ฉันต้องยืน อยู่ตรงนั้น
เซนเตอร์โนวา เซนเตอร์โนวา เซนเตอร์ โนวาอัจจัง
จิริ
ฮะ
ไม่เป็นไรแล้วเหรอ
อืม ขอบใจที่ถามนะ
<laughs> จิริยินดีด้วยที่ได้เข้าเซ็มบัตสึนะ
นางฮิซา อ๋อ
คือว่านะฉันน่ะรู้แล้วล่ะ ว่าทำไมถึงไม่ชอบการเลือกตั้ง
อ๋อ
เพราะว่าฉันกลัวนะสิ
เอ๊ะ
เพราะต้องถูกเปรียบเทียบ และต้องชิงดีชิงเด่นกันมันเหมือนกับตัวเองจะกลายเป็นคนไม่ดีก็เลยกลัว แต่ว่า
อ๋อ
พวกรุ่นพี่ที่แข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนไม่ดี แต่กลับเท่มากเลย
อ๋อ
จีริก็ด้วยนะเธอเปล่งประกายและเท่เอามากๆเลย
อ๋อ นางฮิซา
แต่ว่านะ
อ๋อ
เพราะอย่างนั้น ฉันจะไม่ให้จบอยู่แค่นี้หรอก ฉันจะเริ่มจากนี้ต่างหาก ดังนั้น จีริ
อ๋อ
ฉันเป็นคู่แข่งตัวฉกาจเลยนะ
อ๋อ นางฮิซา
อะ อาจัง
ไลฟ์จู่โจมนี้ member ซิงเกิลเซมบัตสึจะเป็นผู้แสดง
ฉันจะมีไฟแล้วสิ
ไม่ได้เรื่องมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อย่าเพิ่งถอดใจสิแต่ยังไม่ล้มเหลวซะหน่อย
นี่คือความลับของดาวดวงนี้เหรอ?